สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Left four Dead กับคู่หูของผม MeGaNoob แค่ว่าเพื่อน เราจะมาเล่นโหมดยากกันตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เริ่มกด กดตรงไหนวะ
เป็นคนสร้างก็ต้องเป็นคนกดดิ
เออวะเฮียโทษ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 
เป็นหลักคือ
Oh, shit. Subway looks full of zombies.
เยอะว่ะ
ไอ้ที่เจอกระทาของดี
คลิปนี้ไม่ได้เลยว่ะบอลแม่งเอ้ยกระตุกอ่ะ มันมีค้างด้วยอ่ะ เป็นไปได้ไงว่าเกมนี้กูค้างแต่พอค้างเสร็จก็ลื่นต่อปกตินะ
น่าจะโหลดอะไร
The red line north will take us to Mercy.
ไม่ทัน
เอาใหม่ปะล่ะ
โอ้เชี่ย
โดนกูไงเพื่อน
เอาปีตีมันเพื่อน
Watch my back.
ตีฆ่ามันเร็วกว่ายิงเนี่ยถ้าอยู่ไม่เชี่ย
Watch my back.
เก็บไว้ดีกว่ายังเย็นเอ้ยได้อยู่ไม่ได้ดิมันยากนี่หว่า save ตัวเองก่อน
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะโอเค
Weapons here.
Someone should use their health pack.
Hold up. This'll help.
รู้สึกว่ามีอะไรแถวเนี้ย
Ah, I owe you one.
โอ้ยเมาส์เร็วไป
Got a weapon here.
Reloading.
เดี๋ยวฟันไม่โดนแท็กก็ไหน
อาร์ตกูอีกทีอ่ะไม่โดนไม่โดนมันลุมก็คลิกขวามันจะผลักออกดีกว่า
จำไม่ได้ปะเล่นนาน
ให้เสียงแข่งร้อง
บน
Healing! Cover me!
ให้เสียงแข่งร้อง
ขอเข้ามาเร็วไปเลย
ถามว่ากูได้เสียงแข่งร้องจะวิ่งไปก่อนบอก
Boomer ยิงแล้ว
I'm down!
ใช่กูบอกว่าแทง
Over here!
แทงเหรอ
I ain't done yet.
เออ
Come on, I'm the girl here.
จะสายพี่นี่ก่อน
Quit moving, I'll heal you.
Thanks a lot.
เอาเหี้ยโดนกูทั้งนั้น
I'm really messed up.
Smoker!
ไอ้บอลแทง ไม่มีขวดไฟด้วย มากูแล้วเพื่อน
ไม่ตายเพราะซอมบี้หรอกตายเพราะโดนยิงเลย เอา
โอ้ย จุ๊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 
เคียนี่ก็ดึงอยู่น่ะ
ตายแล้ว
หาย
ช่วยพี่ก่อน
Okay, you're gonna be okay.
จัดการสโม เกอร์ดิ
I can get you back up.
เออฮิวกันก่อนไง
But we need to find you some first aid, because if you go down like this again, that's it for
Hold on, let me patch you up.
เห็น
you.
ตายหายแล้วเฮียล้มหลายรอบ
Yeah, yeah, yeah.
ไม่ออกกูโดน เอ้าเอฟ เอา
เอ้าเฮียอะไรเนี่ยจ็อกกี้
ยิงให้อยู่
I owe ya.
มือกูหัดโดน มึงโดนสโมเกอร์โดน
I'm really hurt, guys.
โดนอะไรต่อ วะฮันเตอร์ พอ พอเจอฮันเตอร์เสร็จจ็อกกี้เกาะกู
All right, no problem. Now we just gotta get out of the subway.
กู
ถึง safe ยังวะไอ้ยังนี่หว่า
ตายก็โดดลงไปอ่ะ เดี๋ยวต่อวะกูลืมถาม
ผ่านแล้ว Hunter Hunter
Hunter! Weapons the Look out!
ไอ้กูเป็นดูมกายเลย เอา
Watch
ไปได้ไปได้ตัด
Cover me.
เนี่ยต้องตัด
ตัดต้องตัดกำลังเนี่ย
Cover me!
ตัดตอนมันเขาเขาจบไปเรียบร้อยแล้ว
ไป เริ่ม กดแม่
ถ้ามึงดูของกูเมื่อไหร่มึงจะรู้ซึ้งถึงความบูชิดของเกมกูเลย โอวีจอกูเนี่ยไม่โคตร
บล็อกเก็บไฟจำเลย
Grenade! Time to start some fires.
อ๋อเก็บระเบิดไฟไปแล้ว
ไทนอน
Hey, there's weapons over here!
เอ้า เดี๋ยวไปไหนต่อวะ
Spit!
สปรินเตอร์
จากห้องเนี่ยแหละ เออห้องนี้ห้องนี้
Watch where you're shooting!
อย่าติด กูขวางมึง
Reloading!
มาแล้วมาแล้วฟันแม่งได้เบิร์ดด้วย ไอ้ตรงระเบิดตาย
Get on the lift!
ที่มึงยิงถังใส่กูอะ
จำไม่ได้วะ
ใช่ครับใช่ไหม
Zoe!
ไปดูรถพยาบาลด้านใน
Grenade!
Louis! We've got to get to the hospital.
เหี้ย
For Christ's sake, people, get in here!
คนได้ก่อนครับ
Double time. Cover me.
Watch my back, please.
เลยฟันทิศ
เร็วดูกูไอ้คนเร็วเนี่ยแต่กูเลยเจ็ดสิบห้า
กูฮิวแม่งเลยเนี้ยค่ะ
I'm out of. Thanks, man.
ไอ้ประมาณ สองด่านหรือด่านเดียวว่าสอง ก็เลยที่ว่าเราต้องไปขึ้นลิฟต์เนี่ยจำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอ
ที่เวลา reactor ใช่ไหม
เอ้แล้วทำไมกูมาโผล่นี่เลยที่ไปไหนวะ
แทงไอ้สัตว์แทง บอลสไปร์เลย
ปาปาปาไม่คิดแบบปะ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ส่งลงไป
Look out!
ลืม เอา
Got him!
เจอกูด้วย
กูเห็นรอยขึ้นมาเลย
Need a little help over here!
ลืมไปว่ามันทำลายประตูได้
Reloading!
Thanks a lot.
How you doing? Oh, hey, is this my blood?
ลืมส่วนที่สำคัญที่สุดไปก็คือมันทำลายประตูได้
You'll be okay. Hell, kid, they just winged you. Come on.
ขวา
I'm here.
จ๋านี่มันหน้าประตูพอละพอละ
Into the safe room, people.
ลอง safe เออเออ กู
Hold up, I gotta heal.
You did good.
มันบังเข้าไปเสร็จ
I need some help! Down! Help me!
Here, I'll help you. We need to find you some first aid.
Here we go. Our chopper's here. Let's get the hell out of Dodge. Let me patch you up.
Yo, thanks. Jesus, I'm down!
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ยเนี่ยบอส
ไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
บอสบอสไอ้บอสกู
พอตอนวิ่งไปช่วยมัน
ไม่ช่วย เอาเครื่องบินยิงเนี่ย
พอกูไม่
This shit
Guys, over here, I could use a hand.
ตายหน้าเครื่องบินเลย
อะไรอ่ะ ไปทำบอทดีดิว
Take it easy, kid. I'm gonna... Our chopper's here. Let's get the hell out of Dodge.
Yo, thanks, man.
No problem.
ตามกูช่วยมึงอยู่ มึงทิ้งกูเลยเหรอ
Get to the chopper!
รออะไรเพื่อน ขอบคุณมาก ไม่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 อย่า อย่า ยิงบอทยิงบอท
I'm down!
ไม่ดักดัก
ออนอยู่นี่
<laughs> แม่งจะเยี่ยวเหนียวเลยอะ โอ้ย โห Smoker มันอยู่ข้างล่างไม่เห็นปะ
ตายหนึ่ง
เมื่อกี้ยังยิงก่อนเลย รู้ว่าใครขวางกู แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สนุก แต่แม่งโคตรหัวร้อนเลยเมื่อกี้นะบอท เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูว่าแม่งทำอะไรมั่ง เย็ดเข้ กูนอนนั่งเครื่องบินมึงสลัดลิ้นกูออกก็จบแล้วน่ะ แม่งยืน